สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับ วันนี้อันก็จะพามารับชมนะครับการตกแต่งของ Next Gen Ranger นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับพิเศษเลยคันนี้เป็นสปอร์ตแบบบวกแพ็กเกจนะครับหรือบวกเทคโนโลยีนะครับการขับขี่เพิ่มเข้ามานะครับราคาจัดจำหน่ายของรุ่นสปอร์ตนะครับราคาอยู่ที่ 984,000 บาท มีบวกเทคโนโลยีนะครับหรือ Pack B อีก 60,000 บาทนะครับราคาจะเป็นอยู่ที่ 1,044,000 บาทนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีรอบคันแบบจัดเต็มรวมถึงมีการตกแต่งนะครับคันนี้เป็นรถของพี่พานะครับเลือกการตกแต่งเองทุกแบบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มการรับชมการตกแต่งของคันนี้กันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับกระจังด้านหน้านี้นะครับเราถอดกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าที่เป็นตัวทรง Raptor ทำตัวอักษรนะครับ FORD แบบสีดำขอบตัวอักษรสีแดงตามแบบนี้เลย ด้านบนมีไฟ LED 3 จุดเป็นแบบสีส้มนะครับนี่ครับกระจังด้านหน้าของเรา จุดต่อมาไฟหน้านะครับโคมหน้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเป็นแบบ LED ให้แล้วนะครับด้านในนะครับพร้อมกับเส้น Daytime นะครับที่เป็นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Next Gen เลยเป็นตัว C-Clamp นะครับตัวนี้ขับขี่เวลากลางวันนะครับ Daytime ตรงนี้ติดส่องสว่างให้ไฟ LED ติดส่องสว่างให้นะครับเรียกว่าได้ในเรื่องของการส่องสว่างที่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกจากโรงงานมาให้แล้วนะครับตัวนี้เป็นแบบตัดหมอกแบบ LED ให้นะครับสำหรับตัวบวกแพ็กเกจนะครับก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับทั้งตรงนี้นะครับ ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะครับนี่ครับด้านหน้านะครับนี่ครับตรงนี้ 4 จุดนะครับรวมถึงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกล่องเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการชนนะครับเราก็จะมีมาให้แล้วก็ Adaptive Cruise Control Cruise Control ก็มีมาให้นะครับห่วงลากจูงมีมาให้ 2 ตำแหน่งเลยสำหรับรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับแล้วก็สำหรับตรงบริเวณกันชนด้านหน้าของเรานะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีออกสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็ตรงกระจังด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีในส่วนของสีออกกาไฟนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวเรามารับชมจุดต่อมากันต่อเลยนะครับด้านบนฝากระโปรงนะครับคันนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับไม่ได้ติดในส่วนของสกู๊ปอย่างใดนะครับคันนี้มีพิเศษนะครับติดในส่วนของโช้คฝากระโปรงด้านหน้าด้วยนะครับด้านข้างจุดต่อมาเลยคิ้วล้อนะครับคันนี้เราเลือกติดคิ้วล้อที่เป็นตัวแบบหมุดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นขนาด 6 นิ้วนะครับทำสีดำด้านนะ ล้อแม็กเดิมของเขานะครับเป็นอลลอยขอบ 18 นิ้ว คันนี้เรามีการอัปเกรดนะครับเปลี่ยนนะครับใส่ล้อแม็กนะครับที่เป็นล้อแม็กของตัวรุ่น Everest นะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็ก Everest Sport นะครับที่เป็นล้อแบบสีดำนะครับตัวนี้ก็จะเป็นดำเงานะครับมาพร้อมกับตัวยางนะครับยางเดิมๆจากโรงงานตัวนี้ก็จะเป็น Goodyear สเปคยางอยู่ที่ 255/55 R20 นะครับก็ใส่ล้อแม็กเป็นขอบ 20 นะครับก็จะเต็มซุ้มล้อเลยคันนี้ ใช้งานขับขี่ได้ปกติเลยนะครับไม่ติดในส่วนของบังโคลนด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับเนี่ยครับตัวนี้แก้มด้านข้างนะครับก็มีครีบระบายความร้อนให้กระจกด้านข้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีกาไฟนะครับมีไฟส่องสว่างที่พื้นให้ด้วยกล้อง 360 องศาด้านข้างนะครับแล้วก็มี blind spot ให้แจ้งเตือนรถในมุมอับและในมุมอับขณะถอยหลังให้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเลนกระจกปรับเลนแบบไฟฟ้าพับเก็บแบบไฟฟ้าหรือพับเก็บจากกุญแจก็ได้เวลากดล็อกรถนะครับกระจกก็พับเก็บให้สำหรับรุ่นสปอร์ตนะครับ ราวหลังคาเราติดตั้งเพิ่มทำเป็นแบบสีดำล้วนนะครับกันสาดทั้ง 4 ชิ้นนะครับที่เราติดตั้งเพิ่มรวมถึงฟิล์มรอบคันนะครับคันนี้นะครับเราติดเป็นเกรดเซรามิกเลยนะครับบานหน้า 40% รอบคัน 60% นะครับก็จะได้ในเรื่องของความเข้มของฟิล์มแบบประมาณนี้เลยนะครับสำหรับฟิล์มแบบ 40-60% เบ้ามือจับนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีกาไฟมี smart keyless นะครับตัวนี้นะครับสามารถล็อกรถคลายล็อกรถให้นะครับตัวนี้นะครับจากตรงบริเวณเบ้ามือได้เลยทั้งฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารคันนี้นะครับเรามีติดสติกเกอร์นะครับลูกค้าเลือกฟอนต์แล้วก็ใส่ชื่อนะครับของลูกค้าแล้วก็เลือกนะครับตัวนี้ฟอนต์ด้านล่างก็จะเป็นคำว่า Ranger สัดโคนตั้งแต่ในส่วนของประตูด้านหน้ายันท้ายของตัวรถเลยนะครับ บันไดเดิมๆจากโรงงานนะครับเนี่ยครับแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายของตัวรถ roll bar เหล็กตัวนี้ของ Outlander นะครับตัวนี้ก็ติดออกมาแล้วก็ทำให้รถของเราดูหล่อขึ้นเท่ขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับเพราะว่าเรามีตัวรูนะครับที่เป็นรูน็อตมาให้แล้วนะครับตัวขอบกระบะทั้ง 3 ด้านนะครับก็เพียงแค่วางในส่วนของ liner นะครับแล้วก็ยึดน็อตนะครับขันน็อตไปเท่านั้นเองนะครับบันไดเหยียบด้านข้างมีมาให้นะครับด้านท้ายของตัวรถคันนี้ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ LED ให้แล้วนะครับแต่จะเป็น LED ตอนบนนะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตนะครับด้านท้ายนะครับติดสติกเกอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลายกราฟิกนะครับด้านล่างก็จะมีติดอะคริลิกนะครับตัวนูนคำว่า Ranger นะครับก็ทำให้ด้านท้ายของเราดูโดดเด่นขึ้นกล้องนะครับตัวนี้กล้องถอยหลังนะครับก็เชื่อมต่อกับหน้าจอขนาด 12 นิ้วเลยนะครับไฟเบรกดวงที่ 3 และที่สำคัญนะครับฝาท้ายคันนี้นะครับมีตัวผ่อนแรงให้แล้วนะครับเปิดปิดได้ง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็ liner ของ Ford เราก็มีให้กันชนท้ายนะครับจะเป็นสีออกกาไฟมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนกะระยะทั้ง 4 จุดนะครับด้านหน้าด้านท้ายนะครับสามารถสั่งปิดได้ด้วยภายในตัวรถได้ด้วยยางอะไหล่ก็มีมาให้เดี๋ยวอันพารับชมภายในห้องโดยสารกันนะครับ การบรรทุกของคันนี้นะครับสามารถรองรับการบรรทุกได้ 1.3 ตันนะครับการนั่งนะครับตัวนี้นะครับสำหรับด้านหลังก็จะมีเบาะหนังมาให้แล้วแอร์ตอนหลังมาให้นะครับตัวช่องชาร์จไฟด้านหลังก็มีมาให้นะครับมี USB ด้านหลังให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าด้านหลังก็นั่งได้สะดวกสบายนะครับมีเข็มขัดนิรภัยมีในส่วนของ ISOFIX รองรับคาร์ซีทนะครับสำหรับฝั่งผู้ขับขี่นะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับกระจกด้านข้างก็จะเป็นไฟฟ้ามาให้แล้วไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ไฟหน้าสามารถปรับความสูงต่ำได้ 4 ระดับด้วยกันนะครับตัวนี้สตาร์ทนะครับก็จะเป็นแบบ push start ให้แล้วนะครับนี่ครับพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้าให้นะครับหน้าจอนะครับตัวนี้ก็เป็นแบบดิจิตอลให้แล้วนะครับสำหรับเรือนไมล์ของเราหน้าจอกลาง 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายแท่นชาร์จไร้สายนะครับก็มีมาให้ USB มีให้ 2 ช่องด้วย Type A Type C นะครับที่สำคัญเลยคันนี้นะครับตัวบวกแพ็กเกจมีเบรกมือไฟฟ้ามาให้นะครับเนี่ยครับ รถกระบะแต่มีเบรกมือไฟฟ้านะครับพร้อมกับตัวนี้นะครับดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะครับภายในก็หรูหราสมชื่อกับคำว่าสปอร์ตนะครับเบาะหนังเดิมๆจากโรงงาน ปรับได้ 6 ทิศทางแอร์แบ็ก6 ลูกนะครับคู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัยนะครับเรียกว่าความปลอดภัยก็ครบถ้วน การขับขี่ใช้งานก็สะดวกสบายมากๆ รถตอนนี้นะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตบวกแพ็คนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับตอนนี้อันมีโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลยเรามีโปรโมชั่นแบบส่วนลดนะครับหรือแบบฟรีชุดแต่งจัดเต็มนะครับแบบนี้ให้นะครับหรือแบบที่2นะครับเรามีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% ให้นะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนอยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่อยากผ่อนเท่าไหร่และอยากแต่งแบบไหนนะครับทักเข้ามาหาอันนะครับอาจจะแนะนำการออกรถให้นะครับแต่งหล่อๆแบบนี้พร้อมนำไปส่งให้ถึงที่บ้านให้ได้เลยนะครับรวมถึงมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปเก็บเอกสารให้ถึงที่ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงอันก็ฝากเจ้าสปอร์ต4ประตูสีขาวแต่งหล่อแบบคันนี้ไว้ด้วยนะครับไว้โอกาสหน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับ